สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า มื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกหน่อไม้แบบเร่งด่วน แบบบ่ต้องง้อใบตอง บ่มีใบตองเฮาก็สามารถเฮ็ดหมกหน่อไม้ได้คือกันเนาะค่ะ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมี หน่อไม้ต้มสุก เนื้อหมู ใบบักกูด ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ บักพริกสด กระเทียม หอมแดง น้ำปลา น้ำยานาง กะทิกล่อง ผงชูรส คนอร์ ปลาร้าบด แล้วก็ข้าวเบือเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาเนื้อหมูมาหั่นเตรียมไว้ ตามด้วยหอมแดง หอมแดงมื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดห้าหัว หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิมาสีกใบบักกูดเตรียมไว้ สำหรับใบบักกูดนี่คันแม่นว่าผู้ใดบ่มักหรือว่าอยู่บ้านบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะจ้า ต่อไปแม่อันดาก็สิมาเด็ดใบนางรักหรือว่าผักอีตู่เตรียมไว้ ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิด 2 กำ ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาข้าวเบือใส่ลงไปในครก ข้าวเบือที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้ก็สิเป็นข้าวสารข้าวเหนียว แม่อันดาหม่าทั้งเบิด 1 กำมือ ในการหม่านี่แม่อันดาก็สิแช่ไว้ประมาณ 4 ชั่วโมง หลังจากนั้นเฮาก็สิมาตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าข้าวเบือของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่ถ้วยแยกออกไว้ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดกับกระเทียม แล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อยหนึ่งใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าบักพริกกับกระเทียมของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิใส่คนอร์หมูลงไปสองก้อน หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้คนอร์หมูของเฮามันแหลกเข้ากันเนาะค่ะ พอแต่ว่าคนอร์หมูของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิใส่ปลาร้าบดลงไป 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำยั่วๆให้มันเข้ากัน หลังจากที่เฮาเตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาน้ำยานางเทลงไปในกะละมังที่เฮาเตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยข้าวเบือที่เฮาตำไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใช้ช้อนคนข้าวเบือให้มันละลาย พอแต่ว่าข้าวเบือของเฮาละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหน่อไม้ที่เฮาต้มไว้ใส่ลงไป หน่อไม้ที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ต้มสุก แล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่เฮาตำไว้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่เนื้อหมูที่เฮาหั่นไว้ใส่ลงไป ตามด้วยหอมแดงกับใบบักกูดที่เฮาสีกไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่กะทิสำเร็จรูปหรือว่ากะทิกล่องใส่ลงไป มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่กะทิแบบขวดเนาะค่ะ แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดขวดหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วก็ตามด้วยใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ที่เฮาเด็ดเตรียมไว้ใส่ลงไป สำหรับผักอีตู่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิด 2 กำเนาะค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิคนให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่ง แล้วแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลา ตามด้วยผงชูรส 2 ช้อนชา หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน พอแต่ว่าเฮาคลุกเคล้าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาถาดใส่ลงไปในซึ้ง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่หน่อไม้ที่เฮาปรุงรสไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หมกหน่อไม้มื้อนี้ก็สิเป็นสูตรเร่งด่วน ลูกสาวบอกว่าอยากกิน แม่ก็เลยจัดให้เลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันเตรียมใบตองบ่ทันแล้วแม่จ๋าพี่น้อง แม่อันดาก็เลยนึ่งแบบนี้ไปเลย ต่อไปก็สิเป็นชั้นที่สอง แม่อันดาก็สิเอาถ้วยสแตนเลสใส่ลงไปในซึ้ง หลังจากนั้นเฮาก็สิตักหน่อไม้ที่เฮาปรุงรสไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับหน่อไม้มื้อนี้แม่อันดาก็สิแบ่งใส่ซึ้งทั้งเบิดสองชั้น คันแม่นว่าเฮาใส่ชั้นเดียวไปเลย มันก็จะหลายคักโพดเนาะค่ะพี่น้อง บัดยามนึ่งไปนี่มันก็สิสุกยาก หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาหน่อไม้ที่เฮาเตรียมไว้เอาไปนึ่ง ในการนึ่งนี่แม่อันดาก็สินึ่งประมาณ 20 ถึง 30 นาที เอาแต่ว่าเนื้อสุกนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะค่ะ หมกหน่อไม้สูตรนี้แม่อันดาบอกเลยว่าเฮ็ดง่ายที่สุดเลยพี่น้อง บ่ต้องมาเสียเวลาในการห่อใบตอง เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ